สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับ ช่วงนี้ไม่รู้สังเกตกันไหมครับว่าเอ่อรอบๆตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ หรือแม้แต่แผงโซลาร์เซลล์ทำไมทำไมมันถึงมีคำว่า Made in China ติดอยู่แทบทั้งนั้นเลย
นั่นสิคะ เห็นเยอะมากจริง
มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมจีนถึงแบบก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลก ด้านพลังงานยุคใหม่ทั้ง สาม ด้านนี้ ได้แบบทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลเลย
ๆ คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็เอ่อจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นผลจากการวางแผนที่ค่อนข้างแยบยลแล้วก็ทำมานานแล้วด้วย
อ๋อ มีแผนแล้วครับ งั้นวันนี้เราครับ เราจะมาเจาะลึกกันข้อมูลจากบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆเลย ว่าโดยการที่จีนขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดในกลุ่มที่เขาเรียกว่า สาม อุตสาหกรรมใหม่ หรือ New Three
ใช่ค่ะ New ทรี ก็คือยานยนต์พลังงานใหม่หรือ เอ็น อี วี แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แล้วก็เซลล์แสงอาทิตย์หรือ พี วี ค่ะ
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็อ้างอิงจากสถานการณ์ล่าสุดเลยนะคะ คือปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มีคาดการณ์ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย เป็นข้อมูลณวันที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า จากบทวิเคราะห์จีนผู้นำพลังงานใหม่โดยตรงเลยค่ะ
ชัดเจนครับ งั้นวันนี้เรามาแกะรอยกันว่า เบื้องหลังความสำเร็จนี้มันคืออะไร จีนใช้กลยุทธ์แบบไหน แล้วสถานะผู้นำเนี่ยมันส่งผลต่อโลก แล้วก็อาจจะส่งผลต่อเราๆท่านๆยังไงบ้าง มาลองดูกันครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มที่ภาพรวมก่อนนะคะ บทวิเคราะห์ที่เราดูกันเนี่ยเขาอ้างถึงคำกล่าวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลยนะคะ ว่าแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียว จีนผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ หรือ เอ็น อี วี เนี่ยได้มากกว่า สิบ ล้านคัน
โหสิบล้านคันในปีเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้มันเอ่อสะท้อนความสำเร็จทางเทคโนโลยีที่มันจับต้องได้จริง ๆ
มหาศาลเลยแหละครับ แล้วบทวิเคราะห์ก็บอกว่า อันนี้ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเก่ง แต่เป็นผลจากยุทธศาสตร์ชาติที่วางแผนมาอย่างดี
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญเลยก็คือนโยบายอย่าง Made in China สองพันยี่สิบห้า ที่เขาตั้งเป้าจะเป็นมหาอำนาจด้านการผลิต แล้วก็บวกกับการใช้ประโยชน์จากการผลิตเยอะๆอะค่ะ Economies of Scale เพื่อลดต้นทุน และที่สำคัญมากๆเลยคือ การเข้าไปควบคุมห่วงโซ่อุปทานหลักๆ ของโลก แบบมีกลยุทธ์เลย ตั้งแต่ต้นทางวัตถุดิบไปจนถึงตัวสินค้าเลยค่ะ
ฟังดูเป็นการวางแผนที่แบบครอบคลุมมาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าบทวิเคราะห์ก็คงไม่ได้มองแค่ด้านดีอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีความท้าทายอยู่เหมือนกัน
มีแน่นอนค่ะ บทวิเคราะห์ก็ชี้ไปที่เอ่อแรงเสียดทานทางการค้ากับชาติตะวันตกที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีปัญหาเรื่องอุปทานล้นตลาดในประเทศตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งสองปัจจัยนี้แหละค่ะ ที่กำลังบีบให้จีนต้องปรับตัว ต้องเร่งขยายไปตลาดโลกมากขึ้นกว่าเดิม
น่าสนใจครับ เหมือนโดนบีบให้ออกไปโตนอกบ้าน งั้นเรามาลงลึกที่ตัวแรกกันเลย ยานยนต์พลังงานใหม่หรือ เอ็น อี วี ตลาดนี้มันใหญ่และโตเร็วแค่ไหนครับตอนนี้
ใหญ่แล้วก็เร็วมาก ๆ ค่ะ บทวิเคราะห์บอกว่ายอดขาย เอ็น อี วี ทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย พุ่งไปเกือบ สิบสาม ล้านคันแล้วนะคะ โตขึ้นตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โห สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ส่วนในจีนเองเนี่ย สัดส่วนการผลิต เอ็น อี วี นะคะ พุ่งจากแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆเองในปี สองพันยี่สิบ กลายเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
จาก ห้า เป็น สี่สิบเอ็ด ใน สี่ ปี โอ้โห แสดงว่าคนจีนหันมาใช้รถไฟฟ้ากันเยอะมากเลย ยอดขายในประเทศล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ยอดขายในจีนปี สองพันยี่สิบสี่ ทะลุ สิบเอ็ด ล้านคันไปแล้วค่ะ คิดเป็นเกือบเกือบสองใน สาม ของยอดขาย เอ็น อี วี ทั้งโลกเลยนะคะ
เกือบ สอง ใน สาม
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์จาก ไอ อี เอ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เขาประเมินว่ารถยนต์ หนึ่ง ใน สิบ คันบนถนนจีนตอนนี้เป็นรถไฟฟ้าไปแล้ว
หนึ่งใน สิบ แล้วเหรอครับ
ค่ะ แล้วเขาก็คาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย สัดส่วน EV ในยอดขายรถใหม่ในจีนอาจจะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห อีกหน่อยรถใช้น้ำมันอาจจะกลายเป็นของหายากในจีนจริง ๆ นะครับเนี่ย <laughs> แต่เหมือนได้ยินว่าตลาดในประเทศเริ่มโตช้าลงเหรอครับ
มีสัญญาณแบบนั้นค่ะ ข้อมูลจาก Just Auto ชี้ว่า อัตราการเติบโตของยอดขายในประเทศช่วงปลายปลายปี สองพันยี่สิบห้า มันเริ่มชะลอตัวลง อย่างเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโตแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์บทวิเคราะห์ก็มองว่าเออ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าตลาดเริ่มจะอิ่มตัวหรือเปล่า
อ้าว แล้วพอตลาดในประเทศเริ่มชะลอ จีนจะทำยังไงต่อล่ะครับทีนี้
นี่คือจุดที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าในขณะที่ตลาดในประเทศชะลอเนี่ย การส่งออกกลับพุ่งแรงมาก ๆ เลยค่ะ โตถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า เทียบกับปีก่อนหน้า
โห แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทำไมมันสวนทางกันขนาดนั้นล่ะครับ
บทวิเคราะห์อธิบายว่ามันไม่ใช่สัญญาณว่าอ่อนแอนะคะ แต่เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่เลย ที่เกิดจากแรงกดดันภายในประเทศเอง
แรงกดดันภายใน หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือนโยบายส่งเสริมการผลิตของรัฐบาลนะคะ มันได้ผลดีมาก ดีจนกระทั่งกำลังการผลิตมันล้น เกินความต้องการในประเทศไปแล้ว มันก็เลยเกิดสงครามราคาที่แบบดุเดือดมากๆ บทวิเคราะห์ใช้คำว่า ภาวะอุปทานล้นเกินที่ขับเคลื่อนโดยนโยบายเลยนะคะ
อ๋อ ผลิตล้นเพราะนโยบายหนุนนี่เอง
ใช่ค่ะ ดังนั้นทางออกที่ดูจะสมเหตุสมผลที่สุดก็คือการระบายสินค้าออกสู่ตลาดโลก การส่งออกที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยก็เลยเป็นผลโดยตรงจากสถานการณ์นี้ล่ะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ผลิตล้นจนต้องหาทางออกนอกประเทศนี้เอง แล้วในสมรภูมิรถ EV จีนนี่ ใครเป็นใครบ้างครับ ใครคือผู้เล่นหลัก
ดาวเด่นที่สุดตอนนี้ต้องยกให้ บี วาย ดี เลยค่ะ บทวิเคราะห์จาก Just Auto บอกว่ายอดขายทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสี่ โต สี่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ สี่จุดสาม ล้านคัน แซงหน้าเจ้าเดิมอย่าง เอส เอ ไอ ซี ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของจีนไปแล้ว
แซง เอส เอ ไอ ซี แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลล่าสุดเดือนสิงหา สองพันยี่สิบห้า จาก ซี พี ซี เอ เนี่ย ระบุว่า บี วาย ดี ครองส่วนแบ่งตลาด เอ็น อี วี ในจีนไปแล้วถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เกือบ หนึ่ง ใน สาม เลย เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย อะไรทำให้ บี วาย ดี เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นครับ เห็นว่าทำเองเกือบทุกอย่างเลยครับ
ใช่เลยค่ะ จุดแข็งสำคัญมาก ๆ คือการทำตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำที่เรียกว่า vertical integration นะคะ ตั้งแต่ผลิตแบตเตอรี่เอง ไปจนถึงประกอบรถยนต์ ซึ่งมันช่วยให้เขาควบคุมทั้งต้นทุน คุณภาพแล้วก็เทคโนโลยีได้ดีมาก ๆ เลย บวกกับเขามีรถหลายรุ่นหลายราคาออกมาตอบโจทย์ตลาดได้ดีค่ะ
อ๋อ ครบวงจรจริง ๆ แล้วรายอื่นๆล่ะครับ มีใครน่าจับตามองอีกบ้าง
ก็มีจีลี่นะคะที่ตามมาเป็นอันดับ สอง ยอดขาย เอ็น อี วี ก็โตเกือบเท่าตัวเหมือนกัน ครองส่วนแบ่งไป สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนเทสลาแม้ว่าจะเป็นผู้นำนวัตกรรมระดับโลกเนอะแต่ส่วนแบ่งในจีนล่าสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะ เป็นอันดับ ห้า
อ้าว เทสลาอันดับ ห้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่โรงงาน Gigafactory ที่เซี่ยงไฮ้ก็ยังสำคัญมาก ๆ นะคะ เพราะผลิตรถให้เทสลาเกินครึ่งหนึ่งของกำลังผลิตทั่วโลกเลยในปี สองพันยี่สิบสาม
ครับผม ถึงส่วนแบ่งในจีนอาจจะไม่เยอะเท่าเจ้าถิ่น แต่ก็ยังเป็นฐานการผลิตสำคัญ แล้วมีน้องใหม่ไฟแรงไหมครับ แบบเพิ่งเข้ามาแล้วน่าสนใจ
มีสิคะเสี่ยวมี่ EV ไงคะ
อ่าเสี่ยวมี่
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์จาก ซี เอ็น อี วี Post บอกว่าแค่เปิดตัวมาไม่นานก็สามารถแทรกตัวเข้ามาติดท็อป สิบ ได้เร็วมากเลยด้วยส่วนแบ่ง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เอง
เสี่ยวมี่นี่เขาทำทุกอย่างจริง ๆ นะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ แล้วพอจีนต้องหันมาเน้นส่งออกมากขึ้น เขาใช้อาวุธอะไรไปสู้ในตลาดโลกครับ
อาวุธหลักเลยนะคะก็คือราคาค่ะ
ราคา
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์จาก ไอ อี เอ ชี้ว่ารถ EV กว่า สอง ใน สาม ที่ขายในจีนตอนนี้ ราคาถูกกว่ารถยนต์สันดาปไปแล้ว
ถูกกว่ารถน้ำมันแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันต่างจากตลาดตะวันตกอย่างสหรัฐมากเลยที่ EV ยังแพงกว่ารถน้ำมันอยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ความได้เปรียบด้านราคาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนมันน่าสนใจมากๆในตลาดโลก โดยเฉพาะในกลุ่มตลาดเกิดใหม่อย่างอาเซียนบ้านเราหรือว่าลาตินอเมริกา ที่จีนหันไปบุกหนักขึ้นหลังจากเจอภาษีแรงๆ จากฝั่งสหรัฐกับยุโรป
เข้าใจเลยครับ เรื่องรถ EV นี่จีนนำไปเยอะจริง ๆ ทีนี้มาดูที่หัวใจของมันบ้างดีกว่า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับ ขุมพลังสำคัญอันนี้ จีนครองตลาดเบ็ดเสร็จขนาดไหนครับ
อันนี้เรียกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เลยค่ะ ข้อมูลล่าสุดมกราคม สองพันยี่สิบห้า จาก เอส เอ็น อี Research นะคะ ระบุว่าบริษัทจีนอย่าง ซี เอ ที แอล กับ บี วาย ดี เนี่ย เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่อันดับ หนึ่ง และ สอง ของโลกไปแล้ว
ทั้งหนึ่งทั้งสองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ครองส่วนแบ่งตลาดรวมกันเกินครึ่งโลกไปแล้วค่ะ คือ ห้าสิบ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เฉพาะ ซี เอ ที แอล เจ้าเดียวก็กินไปเกือบ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โห เกินครึ่ง แล้วผู้เล่นเดิมอย่างเกาหลีใต้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
บทวิเคราะห์จาก Reddit นะคะ เขาชี้ว่าผู้ผลิตเกาหลีใต้ สาม รายใหญ่ทั้ง แอล จี เอส เค Samsung รวมกันเนี่ย ส่วนแบ่งยังน้อยกว่า ซี เอ ที แอล แค่บริษัทเดียวเลยนะคะ และตอนนี้ก็ยังตามหลัง บี วาย ดี ด้วยซ้ำ
โห พลิกเกมกันขนาดนั้นเลย
ค่ะ นี่มันแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจในอุตสาหกรรมนี้ที่แบบชัดเจนแล้วก็เร็วมากๆเลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ แล้วกำลังการผลิตในจีนมันมหาศาลขนาดไหนครับ
มหาศาลจริง ๆ ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย จีนผลิตแบตเตอรี่ได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิกะวัตต์อาวส์หรือ จี ดับเบิลยู เอช เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มูลค่าอุตสาหกรรมนี้ก็ทะลุ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหยวนไปแล้ว ทาง Benchmark Minerals เขาก็คาดว่าแค่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง ซี เอ ที แอล กับ บี วาย ดี สอง เจ้าเนี่ย จะผลิตแบตเตอรี่ระดับท็อปหรือ Tier วัน รวมกันถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เทียบกับแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เองเมื่อปี สองพันสิบเก้า
โตเร็วมากจริง ๆ แต่ก็เจอปัญหาผลิตล้นตลาดเหมือนรถ EV อีกหรือเปล่าครับเนี่ย
จนมีข่าวว่าผู้ผลิตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายต้องออกมาเรียกร้องให้หยุดตัดราคากันเอง และหันไปเน้นพัฒนาคุณภาพกับนวัตกรรมแทน
ดูเหมือนการโตเร็วก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้จีนคุมตลาดแบตเตอรี่ได้เบ็ดเสร็จขนาดนี้ครับ
กุญแจสำคัญเลยนะคะ คือการควบคุมห่วงโซ่อุปทานในขั้นตอนการแปรรูปค่ะ
การแปรรูป
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์จาก ไอ อี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม ชี้ไว้น่าสนใจมากว่า แม้จีนอาจจะไม่ได้เป็นแหล่งขุดแร่ดิบหลักๆของโลกนะคะ แต่จีนเนี่ยผูกขาดขั้นตอนการนำแร่ดิบมาแปรรูปให้พร้อมใช้งาน อย่างเช่นการกลั่นแร่หายากหรือ อาร์ อี อี จีนทำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกเลย การแปรรูปลิเธียมกับโคบอลต์จีนก็ครองสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ขุด แต่คุมกระบวนการสำคัญที่ทำให้มันเอาไปใช้ได้จริง ซึ่งตรงนี้เป็นคอขวด
ถูกต้องค่ะ แล้วการควบคุมนี้มันก็ต่อเนื่องไปถึงการผลิตเซลล์และแบตเตอรี่สำเร็จรูป ที่จีนมีกำลังการผลิตอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นผลมาจากการลงทุนมหาศาลภายใต้นโยบาย Made in China สองพันยี่สิบห้า ที่รัฐบาลสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ
การคุมจุดคอขวดแบบนี้ มันส่งผลต่อภาพใหญ่ในระดับโลกยังไงบ้างครับ
มันกลายเป็นเครื่องมือต่อรองเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะทำให้ชาติตะวันตกอยู่ในภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คือต้องเลือกว่าจะพึ่งพาจีนต่อไป หรือจะทุ่มงบมหาศาลเพื่อสร้างห่วงโซ่อุปทานของตัวเอง ซึ่งมันก็แพงกว่าแล้วก็ใช้เวลานานกว่ามาก กฎหมายอย่าง ไอ อาร์ เอ ของสหรัฐที่พยายามจะลดการพึ่งพาจีน ก็เจอความท้าทายนี้แหละค่ะ เพราะถึงจะสร้างโรงงานในบ้านตัวเอง สุดท้ายวัตถุดิบที่แปรรูปแล้วส่วนใหญ่ ก็ยังต้องนำเข้าจากจีนอยู่ดี
เป็นการวางหมากที่มองการไกลจริง ๆ ครับ แล้วในแง่เทคโนโลยีแบตเตอรี่ล่ะครับ จีนมีความได้เปรียบอะไรเป็นพิเศษไหม
มีค่ะ คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี ค่ะ
อ๋อ แอล เอฟ พี ที่เราคุ้นเคยกันในรถ EV ราคาเข้าถึงง่าย
ต้องใช้โลหะหายากแล้วก็ราคาแพงอย่างโคบอลต์หรือนิกเกิลทำให้ต้นทุนมันถูกลง แล้วก็มีความปลอดภัยสูงกว่าด้วยค่ะ
ครับผม
ความเชี่ยวชาญด้าน แอล เอฟ พี นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้จีนกดราคารถ EV ในประเทศลงได้มาก แล้วก็เป็นอาวุธสำคัญในการแข่งขันในตลาดโลกด้วย ต่างจากผู้ผลิตตะวันตกหรือเกาหลีที่มักจะเน้นแบต เอ็น เอ็ม ซี ซึ่งให้พลังงานสูงกว่าก็จริง แต่ราคาก็สูงกว่าเช่นกัน
ชัดเจนเลยครับ ทั้งคุม supply chain ทั้งเก่งเทคโนโลยี แอล เอฟ พี ไม่แปลกใจเลยที่จีนจะครองตลาดแบตเตอรี่ ทีนี้มาถึงส่วนที่ สาม ของ New ทรี กันบ้าง เซลล์แสงอาทิตย์ หรือ พี วี Solar Cell นี่แหละครับ อันนี้จีนคุมตลาดขนาดไหนครับ
อันนี้นะคะเรียกว่าครอบงำแบบเบ็ดเสร็จยิ่งกว่าแบตเตอรี่อีกค่ะ
ยิ่งกว่าอีกเลยครับ
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์จาก ไอ อี เอ ปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จีนทุ่มเงินลงทุนด้านการผลิต พี วี ไปกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่ายุโรปถึง สิบ เท่า
สิบ เท่า
ผลก็คือปัจจุบันจีนครองส่วนแบ่งการผลิตในทุกขั้นตอนของห่วงโซ่อุปทาน พี วี เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วค่ะ
ทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนเลยค่ะ ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จีนผลิตโพลีซิลิคอนซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้น เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ของโลก ผลิตเวเฟอร์ซิลิคอน เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ผลิตเซลล์แสงอาทิตย์ เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผลิตโมดูลหรือแผงโซล่าร์เนี่ย แปดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็คาดว่าสัดส่วนนี้จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะโพลีซิลิคอนกับเวเฟอร์อาจจะแตะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกขั้นตอน นี่มันมันเกินคำว่าผู้นำไปแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> แม้แต่อุปกรณ์ที่ใช้สร้างโรงงานผลิตแผงโซล่าร์นะคะ บริษัทท็อป สิบ ของโลกก็อยู่ในจีนทั้งหมดเลย ส่วนผู้ผลิตแผงรายใหญ่ ๆ ที่เราอาจจะคุ้นชื่อกันอย่าง Jinko Solar LONGi เจ เอ Solar Trina Solar ก็ล้วนเป็นบริษัทจีนทั้งนั้น หรืออย่างอินเวอร์เตอร์อุปกรณ์สำคัญอีกตัว ข้อมูลจาก Wood Mackenzie ปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่าหัวเว่ยกับ Sungrow สองเจ้าจากจีนก็ครองอันดับ หนึ่ง สอง ของโลกรวมกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มา สิบ ปีแล้วค่ะ
กวาดเรียบจริง ๆ แต่การผลิตเยอะขนาดนี้มันส่งผลดีผลเสียยังไงบ้างครับ เห็นว่าราคาแผงมันถูกลงมากๆเลย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือข้อดีเลยทำให้ต้นทุนโครงการโซลาร์ทั่วโลกถูกลงมากจริง ๆ คนทำโครงการก็แฮปปี้ไป แต่ข้อที่ สอง ก็คือ การแข่งขันภายในจีนเองก็ดุเดือดเลือดพล่านเลยค่ะ จากภาวะอุปทานล้นตลาด จนผู้ผลิตจีนเองก็ขาดทุนหนักเหมือนกัน บทวิเคราะห์จาก พี วี Tech อ้างว่าแค่ครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย บริษัทชั้นนำ สี่ แห่งขาดทุนรวมกันไปกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
โอ้โห ขาดทุนมหาศาล แล้วเขาจะไปต่อกันยังไงล่ะครับแบบนี้
ตลาดในประเทศจีนที่ใหญ่มากก็ช่วยดูดซับไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ จีนติดตั้ง พี วี ใหม่ไปมหาศาลเกือบ สองร้อยแปดสิบ กิกะวัตต์เลยทีเดียว แต่แรงกดดันทางการเงินก็เริ่มทำให้ผู้ผลิตต้องปรับตัวค่ะ บทวิเคราะห์จาก Wood Mackenzie ชี้ว่าผู้ผลิตรายใหญ่ ๆ เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าจะลดการผลิต แล้วก็พยายามคุมราคาขั้นต่ำเพื่อหยุดสงครามราคาที่สู้กันมานาน
นั่นอาจจะหมายความว่า ยุคทองของแผงโซล่าราคาถูกสุดๆกำลังจะผ่านไป
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะกระทบต้นทุนโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ทั่วโลกแน่นอน
น่าติดตามมาก ๆ ครับ สรุปแล้วทั้ง สาม อุตสาหกรรม ดูเหมือนจีนใช้ยุทธศาสตร์คล้าย ๆ กันเลย คือนโยบายรัฐหนุน การผลิตมหาศาล แล้วก็การคุม supply chain ทีนี้มาดูภาพรวมของนโยบายกับสถานการณ์โลกกันบ้าง นโยบาย Made in China สองพันยี่สิบห้า นี่ยังเป็นหัวใจหลักอยู่ใช่ไหมครับ
ยังเป็นหัวใจสำคัญค่ะ เป้าหมายหลักก็คือเพิ่มการใช้วัตถุดิบหลักที่ผลิตในประเทศให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ผลักดันประเทศสู่การเป็นผู้นำการผลิตขั้นสูง พร้อมกับอัดฉีดเงินสนับสนุนมหาศาลจากรัฐบาล ทั้งเงินทุนโดยตรง เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ การลดหย่อนภาษี รวมๆแล้วน่าจะเป็นแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ กฎหมายพลังงานแห่งชาติฉบับใหม่ที่เพิ่งมีผลบังคับใช้ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็ยิ่งตอกย้ำทิศทางนี้นะคะ คือเน้นพลังงานหมุนเวียน ควบคู่ไปกับการใช้ถ่านหินสะอาดเพื่อความมั่นคงทางพลังงาน
รัฐหนุนเต็มที่จริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เจอแรงต้านจากโลกตะวันตกมากขึ้น ทั้งฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรป
ใช่ค่ะ สหรัฐก็มีกฎหมายลดเงินเฟ้อหรือ ไอ อาร์ เอ ที่ออกแบบมาเพื่อลดการพึ่งพาจีนโดยตรงเลย มีเงื่อนไขกีดกันแบตเตอรี่แล้วก็แร่ธาตุจากจีน บวกกับกำแพงภาษีที่สูงมากๆ อย่างแบตเตอรี่จากจีนนี่โดนเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ส่วนยุโรปก็มี ซี แบม หรือกลไกปรับคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดน ที่จะเก็บภาษีสินค้านำเข้าตามปริมาณคาร์บอนที่ปล่อยออกมาในกระบวนการผลิต ซึ่งอันนี้คาดว่าจะกระทบแผงโซล่าร์จีนที่ส่วนใหญ่ยังใช้พลังงานถ่านหินในการผลิตอยู่ อาจทำให้ต้นทุนสูงขึ้นได้ค่ะ
เจอทั้งกำแพงภาษี ทั้งมาตรการกีดกันแบบนี้ แล้วจีนเขาแก้เกมยังไงครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ บทวิเคราะห์มองว่าแรงกดดันเหล่านี้ กลับกลายเป็นตัวเร่งให้จีนต้องปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เน้นส่งออก ตอนนี้หันมาใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้น คือ China plus one
China plus one
ใช่ค่ะ คือการไปตั้งฐานการผลิตในประเทศที่ สาม เพื่อหลีกเลี่ยงกำแพงภาษีโดยตรง แล้วก็ขยายอิทธิพลไปพร้อม ๆ กันเลย
อ๋อ ไม่ได้ส่งออกจากจีนตรงๆ แต่ย้ายไปผลิตที่อื่นแทน
ใช่ค่ะ แล้วตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ก็คือประเทศไทยเรานี่เอง
อ้าว ประเทศไทยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นโยบายส่งเสริม EV ของไทยเราเนี่ย ดึงดูดการลงทุนจากจีนมหาศาลเลย บทวิเคราะห์ชี้ว่าเกิน หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว ทั้งโรงงาน บี วาย ดี ที่ลงทุนใหญ่มาก โรงงาน จี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ซื้อโรงงานเก่าของ จี เอ็ม ไป โรงงานประกอบแบตเตอรี่ของ ซี เอ ที แอล หรือล่าสุดก็ Sunwoda ที่มาลงทุนสร้างโรงงานผลิตเซลล์แบตเตอรี่เองเลยค่ะ
โอ้โห มากันครบวงจรจริง ๆ นี่กำลังสร้างฮับ EV ในไทยเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ กำลังเกิดเป็น Ecosystem หรือระบบนิเวศ EV ขึ้นมาในไทยเลย แต่แน่นอนว่ามันก็มีความท้าทายตามมานะคะ ทั้งเรื่องการพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีน แล้วก็ความจำเป็นในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้รองรับ ทั้งสถานีชาร์จ แล้วก็เรื่องการรีไซเคิลแบตเตอรี่ด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ กลยุทธ์ China Plus One นี้ บทวิเคราะห์มองว่ามันซับซ้อนกว่าแค่การเลี่ยงภาษี แต่เหมือนเป็นการฝังเทคโนโลยีแล้วก็มาตรฐานของจีน เข้าไปในโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าความพยายามแยกตัวออกจากจีน หรือ decoupling ของฝั่งตะวันตก อาจจะยิ่งทำให้เครือข่ายการผลิตของจีนแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็กระจายตัวมากขึ้นไปอีก
เป็นมุมมองที่น่าขบคิดมากค่ะ
กลยุทธ์ซับซ้อนจริง ๆ ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว จีนจะรักษาสถานะผู้นำต่อไปได้ยังไง มีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่น่าจับตาบ้างครับ เห็นว่ากำลังพัฒนาแบตเตอรี่เจเนอเรชันต่อไปอยู่
ใช่ค่ะ จีนทุ่มวิจัยหนักมากเลย เพื่อที่จะก้าวข้ามเทคโนโลยีลิเธียมไอออนปัจจุบัน มี สอง เทคโนโลยีที่น่าจับตาเป็นพิเศษนะคะ คือแบตเตอรี่โซเดียมไอออน นาไอออน กับแบตเตอรี่ solid state solid state battery หรือ เอส เอส บี ค่ะ
โซเดียมไอออน อันนี้คือใช้เกลือแทนลิเธียมเหรอครับ ข้อดีมันคืออะไรครับ
ข้อดีหลักๆ เลยก็คือโซเดียมมันหาง่ายกว่าลิเธียมมากๆ ค่ะ ในธรรมชาติมีเยอะกว่าเป็นร้อยเท่าเลย ทำให้ราคาถูกกว่า ปลอดภัยกว่า แล้วก็อาจจะชาร์จได้เร็วกว่าด้วย แต่ข้อจำกัดก็มีนะคะ คือความหนาแน่นพลังงานมันยังต่ำกว่า อายุการใช้งานก็สั้นกว่า แล้วห่วงโซ่อุปทานก็ยังไม่ใหญ่เท่าลิเธียมไอออน ตอนนี้ก็เลยมองว่ามันน่าจะเหมาะกับงานที่ไม่เน้นน้ำหนักเบา อย่างพวกระบบกักเก็บพลังงานหรือ อี เอส เอส มากกว่าค่ะ
น่าสนใจครับสำหรับบางการใช้งาน แล้ว solid state ล่ะครับ อันนี้เหมือนได้ยินว่าเป็นเหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ของวงการแบตเตอรี่เลย
มีศักยภาพที่จะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ บทวิเคราะห์จากหลายแหล่งชี้ว่า ข้อดีคือมันปลอดภัยสุดๆ เพราะใช้อิเล็กโทรไลต์เป็นของแข็ง มันไม่ติดไฟ ความหนาแน่นพลังงานก็สูงมากๆ อาจจะถึง ห้าร้อย วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม อายุใช้งานยาวนาน ชาร์จเร็วขึ้นด้วย
ฟังดูดีมากเลย
แต่ข้อเสียก็คือ กระบวนการผลิตมันยังซับซ้อนแล้วก็แพงมากๆ การรักษาหน้าสัมผัสระหว่างขั้วแบตกับอิเล็กโทรไลต์ของแข็งให้มันเสถียรก็ยังยากอยู่ค่ะ คาดว่าน่าจะเริ่มผลิตในเชิงพาณิชย์ได้จริงจังก็คงช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสามสิบ นู่นเลยค่ะ
อ๋อ ต้องรอกันอีกสักพักใหญ่ ๆ เลย แล้วฝั่งโซลาร์เซลล์ล่ะครับ มีอะไรมาแทนซิลิคอนไหมครับ
มีเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงมาก ๆ ค่ะ คือเซลล์แสงอาทิตย์ Perovskite Perovskite Solar Cells ค่ะ
เพอรอฟสไกต์ชื่อจำยากจังครับ มันคืออะไรครับ ดีกว่าซิลิคอนยังไง
ค่ะ มันเป็นวัสดุที่มีโครงสร้างผลึกแบบพิเศษนะคะ บทวิเคราะห์จากเมซันโซล่าอธิบายว่ามันมีศักยภาพที่จะให้ประสิทธิภาพสูงใกล้เคียงกับซิลิคอนเลย แต่กระบวนการผลิตอาจจะง่ายกว่า ต้นทุนอาจจะถูกกว่า แล้วก็มีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นได้ด้วย ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมาก ๆ เลยค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลย แล้วข้อเสียล่ะครับ ต้องมีแน่
ปัญหาใหญ่เลยค่ะ ที่บทวิเคราะห์จากหลาย ๆ แหล่งอย่าง ResearchGate หรือ IDTechX ชี้ตรงกันคือเรื่องความทนทานหรือความเสถียรในระยะยาวค่ะ
ๆ อ๋อ ความทนทาน
ใช่ค่ะ มันยังเสื่อมสภาพได้ง่ายเมื่อเจอความชื้น ความร้อนหรือแสงแดด อายุการใช้งานก็เลยยังสู้แผงซิลิคอนที่ใช้กัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีไม่ได้แล้ว แล้วการขยายขนาดการผลิตจากในห้องแลบออกมาเป็นแผงใหญ่ ๆ ก็ยังท้าทายอยู่ค่ะ
อ๋อ ยังไม่ทนเท่าของเดิมนี่เอง แต่ก็น่าจับตาดูการพัฒนาต่อไปนะครับ วันนี้เราได้เจาะลึกกันครบถ้วนเลยนะครับ
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่า การที่จีนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำใน สาม อุตสาหกรรมพลังงานใหม่นี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยจริง ๆ แต่การบูรณาการที่น่าทึ่งมาก ๆ ทั้งนโยบายรัฐที่มองการไกล การทุ่มเทสร้างแล้วก็ควบคุมห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็การเร่งพัฒนานวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้งเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนจีนก็กำลังก้าวเข้าสู่บทต่อไปที่มันซับซ้อนขึ้นด้วย ทั้งการจัดการกับตลาดในประเทศที่เริ่มอิ่มตัว การเผชิญหน้ากับแรงกดดันทางการค้า ด้วยการขยายอิทธิพล แล้วก็ฐานการผลิตไปทั่วโลก แล้วก็ยังต้องแข่งขันอย่างดุเดือด เพื่อชิงความเป็นผู้นำในเทคโนโลยีพลังงานแห่งอนาคตอีก
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็หมายความว่า การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดของโลกในทศวรรษข้างหน้านี้ จะมีจีนเป็นผู้เล่นหลักที่กำหนดทิศทางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ครับ และบทวิเคราะห์ก็ทิ้งท้ายคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะครับ เขาถามว่า ในเมื่อจีนกุมหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนผ่านพลังงานสะอาดไว้เกือบทั้งหมดเลย ทั้งการผลิต แร่ธาตุเทคโนโลยี การที่ประเทศอื่น ๆ รวมถึงบ้านเราเอง พยายามที่จะสร้างอุตสาหกรรมนี้ขึ้นมา แต่ก็ยังต้องพึ่งพาชิ้นส่วนเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการลงทุนจากจีนอยู่ไม่น้อย สุดท้ายแล้วเนี่ย เรากำลังเดินตามเส้นทางที่จีนได้ขีดไว้ให้ หรือว่าเราจะสามารถสร้างทางเลือกใหม่ ที่มันเป็นอิสระและก็ยั่งยืนสำหรับตัวเราเองได้จริง ๆ ในระยะยาว
เป็นคำถามใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้ต้องขบคิดกันต่อเลยนะคะ
น่าคิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ